พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งหยังเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาเบิ่ง น้องเห็นยังเบิ่ง ปูกับปูปูปูสดปูสด โอ้ยพี่น้องมึง ปูหนึ่งปูหนึ่ง ปูต้มปูต้มเบิ่งปูหนึ่งปูต้มปูหนึ่งโอ้ยวันหนึ่งบ่ถือ หอยหนึ่งหอยหนึ่งพี่น้องเอ้ย สุดจัดปลัดบอก
สุดจัดปลัดบอก
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
งามหลายโปรไฟล์ดอกว่าเห็นแล้วอยากจิกอยากหยอกอยากออกอยากตอกอักจองห้องใจ งามคักงามโพดงามเหลือจนไอลงเสือในรูปโปรไฟล์ สุดจัดคนนี้จัดไป add ไปแชทไปทักเลยทักเลย เบยเบยจะพิมพ์ตอบ บอกซื้อถ้าพิมพ์กรอบ เลยนัดเบิ่งหนังจักรอบเจ้าตอบเจ้าตอบว่าโอเคได้พอหน้ากันอีหลีก็คือเป็นผู้จังสีนี่เธอ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม หอยหนึ่งกับน้ำจิ้มพี่น้อง มาแล้ว
อย่าไปอย่าไป
เก่าน้องนี่ได้น้อยใจ
รถส่งหอยครับรถส่งหอย
น้องสิขอ
ส่งกระปูดำ หอยสด หอยต้มมีบัด เฮ้ยเฮ้ย
ยามแต่โตน้องมีงามคือ
รถส่งหอยมาเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นาละแก้มขาวจุนพูน น้องสิลองเบาเบิ่งก่อนนะ มันพาหัวใจน้องนี่ละมา ได้กับไอ้น้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาไอ้จะมากินหอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องแม่เก่าน้องมีได้น้อย ลูกอีก
หอยด่วนๆหอยสดๆหอยต้มหอยลวกหอยจิ้มเฮ้ยไม่ใช่ มีหอดน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ย
ยามแต่โตน้อง
เฮ้ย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 
เมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะละแก้มขาวจนพูดเฮ็ดจังได้บาดน้องสิ
หอยสดๆส่งต้มจากอุบล หอยต้มมาต้มอยู่กรุงเทพ
หอยนึ่งครับผม ใช่ครับ <laughs> ครับผมเห็นแล้ว180 บาทครับผม หลังนี่หอยครับผม เพิ่นบ่ได้ให้เบอร์โทรไว้ เพิ่นบ่ได้ให้เบอร์โทรไว้ หาก่อน974 หลังไหนเนาะพี่น้อย หอย หอย962 944เอาแล้วงงแล้ว งงแล้วพี่น้องงงแล้ว
สุดจัดปลัดบอก งามหลายโปรไฟล์ดอกหวาเห็นแล้วอยากยิกอยากหยอกอยากบอกอยากตอกพักจองห้องใจ
ย่างไก่พี่น้องพอละ ส่งหอยครับผม
งามคักงามโพดงามเหลือจนไอายหลงเสือในรูปโปรไฟล์
เอาหอยมาส่งครับ
สุดจัดคนนี้จัดไป
กำลังรอ
add ไปแชทไปทักเลยทักเลย
ขึ้นมาแล้ว
เบยเบยก็พิมพ์ตอบ
ครับผมครับผม 180 บาทครับผม
บอกซื้อทับทิมกรอบ เลยนัดเบิ่งหนังจักรอบเจ้าตอบเจ้า
มาแล้วพ่ออายเพิ่น สรุปแล้วพี่น้องเนี่ยมี ปู มีปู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  หอยมีหอย หอย เหลืออีก3กะละมังพี่น้องเอ้ย3กล่องโฟมเดี๋ยวเราต้องเฝ้าเห็นเวลาเดี๋ยวแค่นี้ก็ได้ครับสวัสดีครับ